สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับท่านเข้าสู่ช่องชมรมคนรักโหราศาสตร์นะคะ พบกับอาจารย์ก้อยเลขมหัศจรรย์พลังเปลี่ยนชีวิตค่ะ
ครับผมอาจารย์พงศกรเปิดชะตาพลิกชีวิตหรืออาจารย์พงศกรหมอดูใบไม้พลังจิตครับ
สวัสดีท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่านนะคะ กลับมาพบกันอีกครั้งกับเลขนำโชคพารวยค่ะ งวดประจำวันจันทร์ที่หนึ่ง
วันอาทิตย์
งวดประจำวันอาทิตย์ที่หนึ่งมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ
ครับรอบนี้มีดาวอะไรมาฝากกันบ้างไปตามดูกันเลยครับ ก่อนอื่นจะดูงวดใหม่ต้องดูงวดวันที่ผ่านมาครับงวดวันที่สิบหกพฤษภาครับมีให้อะไรไว้บ้างครับ
ค่ะ
กลุ่มดาวก่อน
กลุ่มดวงดาวนะคะ อาจารย์พงศกรให้ไว้มี ห้า หก ศูนย์ แปด เจ็ด สอง สี่
เพราะฉะนั้นในกลุ่มดาวเจ็ดตัวนะครับก็ไปจับคู่นะเฉพาะเจ็ดตัวก่อนก็ไปโดน เลข
เลข
แปดเจ็ด
แปดเจ็ด
นั่นเองนะครับอ่าส่วน ดาวให้เลิกอ่าดาวเด่นนะครับ ให้เลิกมีหกกับเก้ามาเก้าแต่อาจารย์ไม่ได้ให้อ๋อเราไม่ได้อัดด้วยนะครับแต่อาจารย์ไปฟันห้ากับสี่มาตัวหนึ่งแล้วก็หย่อนแปดไว้ตัวหนึ่งนะครับก็ต้องบอกว่าไม่เข้าเข้าแปดนะแต่ไม่ได้ให้ไม่ได้ไม่เข้าไม่ได้ให้อืมรอบที่แล้วนะครับอ้าวไม่เป็นไรเดี๋ยวเรามาดูงวดนี้ดีกว่ามีดาวอะไรมาฝากกันเนาะไปดูครับ ขอเรียนเชิญทุกท่านเข้าร่วมพิธีดาวพฤหัสบดีย้ายราศีนะครับเราจะไหว้ดาวพฤหัสบดีกันนะครับในวันอาทิตย์ที่
ยี่สิบห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ
เราจัดที่กรุงเทพมหานครนะครับรอบนี้นะครับการจัดจะไม่เหมือนสองรอบที่ผ่านมาสองปีที่ผ่านมาเพราะอะไรเพราะสองปีที่ผ่านมาโดนเกณฑ์คาดเคราะห์ของดวงเมือง
เพราะอะไร จัดเข้าไปเต็มๆ
เต็มๆแล้วก็ชาว
พฤหัสเสีย
แล้วก็ชาวราศีเมษด้วยแล้วก็ดวงโลกดวงเมืองด้วย
ค่ะ อืม
มันหนักมากเลยอาจารย์ต้องต้องจัดแบบพิเศษนะครับนะแต่รอบนี้ ไม่โดนตำแหน่งคาดเคราะห์แต่เป็นการไหว้ขอพรนะครับแต่แต่การขอพรเนี่ยหลายคนบอกว่า
ค่ะ อืม
เฮ้ย เข้าแล้วดาวพฤหัสจะส่งผลยังไงหลายคนยังอาจารย์ยังไม่เคยมาพูดนะฮะอ่าเดี๋ยวจะมาพูดเลยใช้เป็นแพทเทิร์นได้เลยนะครับอ่าแต่ก่อนอื่นจะมาบอกตรงนี้เราต้องมาขอเข้าเนื้อเรื่องดาวพฤหัสบดีก่อนทำไมเราต้องไหว้ดาวพฤหัสบดีจัดเป็นดาวใหญ่
ค่ะ
นะครับดาวใหญ่นี้จะมีทั้งหมดสามดวงดาวหลักนะครับก็คือหนึ่งดาวพฤหัสบดีสองราหูสามดาวเสาร์นะครับจริงๆยังมีดาวมฤตยูนะครับแต่เขาให้ความสำคัญดาวมฤตยูน้อยหน่อยนะครับสามดาวอยากหลักก่อนนะครับตัวนี้ดาวพฤหัสที่บอกเป็นดาวใหญ่เพราะว่าเคลื่อนย้ายหนึ่งราศีเนี่ยใช้เวลาหนึ่งปี
ค่ะ ค่ะ
ส่วนราหูนี่ใช้เวลา
หนึ่งปีครึ่งค่ะ
ครับก็คือสิบแปดเดือนแล้วดาวเสาร์ครับ
สองปีครึ่งค่ะ
สองปีครึ่งนี่คือความสำคัญที่ที่บอกว่าราหูก็จะทายจะให้ความสำคัญดาวใหญ่พวกนี้ก่อนนะครับหนึ่งปีเวลาย้ายเนี่ยไม่ว่าดาวราหูดาวพฤหัสบดีเนี่ยอาจารย์จะจัดเป็นประจำนะครับแล้วอาจารย์จัดราหูมานานเฮแล้วนะครับก็ดาวพฤหัสนี่เราจัดกันไปสี่รอบแล้วนะครับรอบนี้เป็นรอบที่สี่ที่ห้า ท่านใดที่สนใจเข้าร่วมพิธีจะเดินทางเข้ามาร่วมพิธีหรือฝากรายชื่อเข้าพิธีแทนตัวก็ได้ในราคา
ฝากรายชื่อ ห้าร้อยเก้าสิบเก้าบาท
ครับจัดเหมือนกันนะครับท่านมาอาจารย์ก็จัดให้ชุดหนึ่งคนไม่มาอาจารย์ก็จัดให้ชุดหนึ่งนะครับทำแทนตัวท่านนั่นเองนะครับค่าใช้จ่ายเท่ากันมาไม่มาจัดเหมือนกันครับนะเพราะเราหวังผลในการทำพิธีเพื่อจะให้ได้ดีและให้เท่าถึงกันนะครับเพราะอาจารย์เรียนมาตามศาสตร์ครูนะครับนั่นก็คือหลวงพ่อเกษมนั่นเองนะครับวัดม่วงอ่าต้องบอกก่อนนะครับต้องเล่าที่มาที่ไปทีนี้ในพิธีเนี่ยเรายังมีจุดเทียนใช่ไหมอาจารย์ก้อยอืมอธิบายสิ
ค่ะ ค่ะ ก็ในพิธีนะคะก็จะมีเทียนเสริมดวงตัวเองนะคะ
จุด จุดยันเทียนในอย่างที่ท่านเห็น
อ่า ค่ะ
นะครับ
ในเทียนเล่มนี้เนี่ยนะคะก็จะมียันเทียนแล้วก็จะบรรจุดวงของท่านที่เป็นเจ้าภาพนะคะเล่มละหกร้อยเก้าสิบเก้าบาทลงไปในนี้พร้อมคำขอพรด้วย
ก็คือเอาว่ายันเทียนนี้นะครับจะมีเขียนชื่อนามสกุลท่านแล้วก็เวลาเกิดถ้าไม่มีก็ไม่เป็นไรนะครับส่วนก็ต้องระบุประเทศที่ท่านอยู่ณปัจจุบันนะครับเพราะว่าเราก็ทำกันหนึ่งปีครั้งหนึ่งนะครับ แล้วก็คำอธิษฐานขอพรสามข้อจะจดบรรจุอยู่ในยันเทียนทั้งหมดเลยแล้วก็จะไปจุดหน้าประรำพิธีดาวพฤหัสบดีณเวลาที่บวงสรวงนะครับไม่ได้จุดไม่ใช่บวงสรวงนะครับทำไมต้องบวงสรวงไม่อยู่ไปจุดนะครับต้องมีการบวงสรวงครับถึงจะได้ผลดีนะครับถึงจะถูกต้องนะครับไม่ใช่ฉันอยู่ๆเอาไปจุดเองตั้งปึ้งจบไม่ใช่นะครับอันนั้นไม่ได้ผลเท่าไหร่นะครับคือการได้ผลคือต้องอยู่ในประรำพิธีที่มีเครื่องบวงสรวงมีอะไรนะครับเพราะฉะนั้นแล้วไม่แพงครับหกร้อยเก้าสิบเก้านะครับสามารถจุดได้ทุกท่านเลยนะครับขอพรอะไรก็เขียนเอาไว้เลยนะท่านใดสนใจก็สามารถทักมาได้ที่
ค่ะ
คิว อาร์ Code นะครับ หลายท่านคงสงสัยนะครับว่าดาวพฤหัสบดีส่ง ผลยังไงในดวงชะตาของแต่ละราศีสิบสองราศีเดี๋ยววันนี้อาจารย์พงศกรจะมาเล่าให้ฟัง
เริ่มจากราศีแรกก่อนไหม
ครับอันดับแรกเริ่มจากราศีเมษครับราศีเมษเนี่ยนะครับเดี๋ยวขอนิดนึงนะครับ จะส่งผลในด้านชื่อเสียงเครดิตคดีความอุบัติเหตุและสุขภาพราศีต่อมาคือราศี
ราศีพฤษภค่ะ
ราศีพฤษภส่งผลคือเรื่องสุขภาพมรดกหรือธุรกิจอสังหารวมถึงอสังหาริมทรัพย์อะไรต่างๆนะครับคดีความและอุบัติเหตุ
ดีหรือไม่ดี
ยังไม่ได้บอกว่าดีไม่ดีบอกว่าเรื่องอะไร นะครับดาวพฤหัสส่งผลเรื่องอะไรสุดท้ายจะดีไม่ดีอยู่ที่ดวง
ขึ้นอยู่กับดวงของแต่ละท่าน
ท่านอ่านี่อันนี้คือดาวบอกเหตุนะครับเรื่องราวบอกเหตุแล้วบอกเรื่องราวยังไม่ได้สรุปว่าดีไม่ดีนะครับอ่า
อืม ค่ะ ต่อกันที่ราศีมิถุนค่ะ
ต่อไปราศีมิถุนก็คือเกี่ยวกับความรักหรือคนรักหรือแฟนหรือคู่ครองหุ้นส่วนนะครับทำธุรกิจมี partner นั่นเองและกิจการงาน แล้วก็ผู้ใหญ่เจ้านายนะครับมาแล้วก็บิดามารดานะครับอืม
ค่ะ มาต่อกันที่ราศีกรกฎค่ะ
กรกฎนี่สุขภาพครับ คดีความแล้วก็ชื่อเสียงความเจริญก้าวหน้าแปลว่าการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งก็อยู่ตรงนี้ด้วยนะครับแล้วก็เจ้านายผู้ใหญ่รวมถึงบิดามารดานะครับแล้วก็เจ้านายด้วยรวมถึงหนี้สินด้วยนะครับ
อืม หนักพอสมควร
ไม่แต่ละแต่ละราศีจะมีเรื่องราวที่ต่างกัน
ค่ะ
นะครับ
มาต่อกันที่ราศีสิงห์ค่ะ
ครับราศีสิงห์นะครับ ส่งผลในเรื่องของบุตรบริวารแล้วก็ลูกหลาน ลูกน้องลูกน้องด้วยนะครับอสังหามรดกถ้าใครทำอสังหานี่คือธุรกิจอสังหาแล้วก็เรื่องสุขภาพและงานตัวใหม่
ราศีกันค่ะ
ชาวราศีกันนะครับส่งผลในเรื่องของครอบครัวญาติผู้ใหญ่นะครับบิดามารดาแล้วก็เจ้านายผู้ใหญ่ญาติพี่น้อง นะครับคนรักหุ้นส่วนแล้วก็บ้านแล้วรถยนต์
อืม ราศีตุลค่ะ
ต่อมาชาวราศีตุลนะครับ ญาติพี่น้องเพื่อนฝูงนะครับแล้วรวมถึงคดีความสุขภาพหนี้สินและอุบัติเหตุ
ราศีพิจิกค่ะ
ราศีพิจิกเกี่ยวกับเรื่องการเงินทรัพย์สินสิ่งของที่มีมูลค่า และตัวสินค้าถ้าทำธุรกิจก็หมายถึงตัวสินค้านะครับถ้าดีก็ก็ได้ของดีๆราคาไม่แพงมามีโชคเกี่ยวของเข้าดีอ่านะครับแต่ถ้าเกิดเสียซื้อของมักจะเจอของเสียของปลอมของไม่ดีของยัดไส้นะครับแล้วก็บุตรบริวาร
อืม
แล้วก็งานใหม่ลูกหลานด้วยนะครับบุตรบริวารรวมถึงไอ้ที่อาจารย์ทายว่าบุตรบริวารเนี่ยในราศีอื่นที่ไม่ได้บอกรวมถึงสัตว์เลี้ยงด้วยนะ ครับ
ราศีธนูค่ะ
ต่อมาราศีธนูนะครับดาวพฤหัสบดีเนี่ยอยู่ตำแหน่งของเรือนตนุนะครับแปลว่าสติปัญญาสมองและความจำเรื่องของสุขภาพและครอบครัว บ้านรถยนต์ผู้ใหญ่บิดามารดาเจ้านายนะครับอันนี้ ก็เกี่ยวกับราศีธนูโดยเฉพาะต่อไป
ราศีมังกร
มังกรนะครับดาวพฤหัสส่งผลเรื่องสุขภาพนะครับเพื่อนฝูงวงสังคมญาติพี่น้องอุบัติเหตุคดีความหรือการขึ้นลงขึ้นศาลได้ด้วยนะครับ
ราศีกุมค่ะ
ราศีกุมเนี่ยครับหมายถึงเรื่องการเงินการลงทุนรายได้รายรับและก็ทรัพย์สินนะครับสิ่งของที่คุณจะซื้อจะขายด้วยนะครับอ่าสิ่งของที่มีมูลค่าโชคลาภและเสี่ยงโชคทุกชนิดนะครับผลกำไร แล้วก็ธุรกิจและเรื่องของงาน ต่อไปเป็นราศี
มีนค่ะ
ชาวราศีมีนนะครับดาวพฤหัสเนี่ยเป็นเจ้าเรือนพอดีนะครับแปลว่าสติปัญญาและสมองนะครับถ้าเกิดราศีราศีมีนเนี่ยดาวพฤหัสเสียเนี่ยเขาเรียกว่าเรียนหนังสือไม่ค่อยเก่งจะไปเก่งนอกตำรา
อืม
นะครับสองเนี่ยก็ต้องบอกว่าถ้าเกิดดาวเสียนี่ยังแบบว่าการเรียนรู้ช้าหน่อยนึงนะครับอ่า แต่ขออย่าเป็นคนเพี้ยนๆละกันเพราะว่าถ้าเกิดเสียนะอันนี้ดาวพฤหัสเสียนะแต่ถ้าไม่เสียก็ไม่ได้เป็นไรสติ
สติไม่สมประกอบ สติไม่เต็ม
และยังส่งผลเรื่องของงานธุรกิจนะครับงานและธุรกิจแต่ว่าคุณจะลงทุนหรือทำอะไรถ้าดาวพฤหัสไม่เสียช่วงนั้นก็งานดี
ค่ะ อืม
งานดีงานเยอะได้งานมีโชคมีลาภจากงานก็ได้ถ้าเสียหมายถึงการตกงานได้ด้วยนะครับการว่างงานงานมีปัญหาธุรกิจมีปัญหานะครับทั้งหมดนี้คือสิบสองราศีที่เราพูดไปเนี่ยนะครับเรายังไม่ได้สรุปว่าดีไม่ดีถูกไหมครับเราจะ
ค่ะ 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 มันคือเรื่องราว
เรื่องราว
เรื่องราวที่จะเกิดขึ้นกับคน
ทั้งสิบสองราศีนะครับทีนี้เราก็จะไปตัดสินว่า
ราศี ค่ะ
ดวงเกิดเราปีนั้น เป็นสีเป็นกาลีเสียไม่เสียให้ยังไงนะครับเพราะฉะนั้นละการการพยากรณ์ไปเลยแบบว่าดีไม่ดีอย่างเงี้ยยังไม่สมควรนะครับมันจะบอก
ง่ายๆ ไม่ ไม่ต้องยุ่งยาก ท่านอยู่ราศีอะไร มันจะส่งผลกระทบเรื่องราวอะไรที่บอกมาให้สังเกต
อ่า ให้สังเกตเอา
ถ้าไม่ดี อยากให้ทำ
อ่า
อ่า ร่วมมาทำกันนะคะ
มามาทำพิธีร่วมกันมาเข้าพิธี
อ่า จะฝากรายชื่อหรือเข้าร่วมพิธีก็ได้ ยัง ยังรับได้อยู่นะคะ ท่านใดก็อยากจะเสริมดวงตัวเองนะคะ ก็จุดเทียนขอพร
มันกระทบทุกทั้งสิบสองราศีอยู่แล้วนะครับทีนี้ในเรื่องราวที่ต่างกันทีนี้
ค่ะ
จะทำหรือไม่ทำก็ได้
ค่ะ
ถ้าทำนั่นดีอยู่แล้วครับเพราะดาวเคลื่อนย้ายนี่เขาบอกว่าทำลับนะครับในพิธีนี้แสดงว่าทำได้ทุกกรณีไม่ได้ติดขัดอะไรนะครับส่วนในเราก็ในพิธีเรายังมียันเทียนนะครับยันเทียนนี่บอกไปแล้วว่าท่านใด อยากจุดยันเทียนนะครับเพื่อขอพร ในยันเทียนนี้จะประกอบไปด้วยยันนะครับมีอักขระเลขยันพร้อมนะครับปลูกเสกเรียบร้อยนะครับก็จะมีชื่อของท่านนามสกุลวันเดือนปีเกิดเวลาเกิดแล้วก็ประเทศที่อาศัยนะครับแล้วก็คำขอพร
ค่ะ
ของท่านสามข้อที่เราจะเขียนลงไปในยันเทียนนะครับยันเทียนตัวนี้เราไปจุดหน้าประรำพิธีขณะที่เราบวงสรวงนั่นเองครับ นะฮะเพราะฉะนั้นแล้วทำอย่างถูกต้องตามโหราศาสตร์ภาคพิธีกรรมที่อาจารย์เรียนมาเพราะว่าท่านจะอยู่ต่างประเทศหรืออยู่ในเมืองไทยหรืออยู่ต่างจังหวัดมาเองหรือไม่มาก็สามารถทำได้เช่นกันนะครับ ถ้าท่านใดสนใจ เล่มละ
หกร้อยเก้าสิบเก้า บาทค่ะ
หกร้อยเก้าสิบเก้าต่อหนึ่งเล่มหนึ่งท่านนะครับสนใจก็ทักมาที่
ค่ะ
คิว อาร์ Code ครับ งวดวันที่หนึ่งมิถุนายนสองห้าหกแปดนะครับจากการคำนวณดวงดาวทางดาราศาสตร์โหราศาสตร์และระบบนาซาจุดพิกัดเคลื่อนย้ายดวงดาวณเวลาที่กองสลากประเทศไทยกำลังหมุนอยู่นั่นเองจึงมีกลุ่มดาวเจ็ดตัวดังต่อไปนี้ครับตัวที่หนึ่งคือดาวเสาร์ครับ
เลขเจ็ดค่ะ
ดาวเกตครับ
เลขเก้าค่ะ
ดาวจันทร์ครับ
เลขสองค่ะ
ดาวพุธ
เลขสี่ค่ะ
พฤหัสบดี
เลขห้าค่ะ
ดาวอังคาร
เลขสามค่ะ
แล้วดาวศุกร์ครับ
เลขหกค่ะ
เจ็ด เก้า สอง สี่ ห้า สามและหกครับเตรียมกระดาษปากกาเดี๋ยวให้อาจารย์ก้อยจับคู่ดาวให้ท่านผู้ชมฟังนะครับ จับแบบไม่ซ้ำก่อนเลย ถ้าดาวเสาร์เลขเจ็ดมาชุดแรกก่อนเลย
เลข เลขเจ็ดมาจับคู่ได้เป็น เจ็ดเก้า เจ็ดสอง เจ็ดสี่ เจ็ดห้า เจ็ดสาม และ เจ็ดหก ค่ะ เลขเก้ามานะคะ จับคู่ได้เป็น เก้าสอง เก้าสี่ เก้าห้า เก้าสาม และ เก้าหก ค่ะ เลขสองค่ะ จับคู่ได้เป็น สองสี่ สองห้า สองสาม และ สองหก ค่ะ เลขสี่จับคู่ได้เป็น สี่ห้า สี่สาม และ สี่หก ค่ะ เลขห้าจับคู่ได้เป็น ห้าสาม ม ห้า หก คู่สุดท้ายคือ สาม หก ค่ะ
ครับอันนี้คือการจับแบบไม่ซ้ำกันนะครับอ่าเพราะฉะนั้นแล้วอาจารย์ก็เชื่อว่าในกลุ่มเจ็ดตัวเนี่ย ซี ที ดีมากไม่ค่อยหลุดหรอกนานมากนะครับนะทีนี้ในกลุ่มนี้เป็นแพทเทิร์นนะทักษะเจ็ดตัวนี้นะครับอาจารย์ก็ต้องดึงมาว่ารอบนี้ดาวเด่นมีอะไรกันบ้างนะครับเตรียมกระดาษปากกาได้เลยครับ ครับจากการคำนวณดาวเด่นแล้วรอบนี้นะครับสูตรที่หนึ่งคือดาวให้ฤกษ์นะครับ มีดาวเด่นเจ็ดกับสี่มาตัวหนึ่ง โอ้โหในเจ็ดตัวนี้มีไหมมีเจ็ดกับสี่พอดีเลยนะครับทีนี้เรามาดูดาวเด่นพิฆาตนะครับดาวเด่นพิฆาตอาจารย์ให้สาม ห้า หก ในกลุ่มดาวก็มีสาม ห้า หกอีกเอาสิท่า นะครับคิดยากแล้วตอนนี้นะครับ ถ้าถามว่าอาจารย์ชอบไหมชอบทุกตัวเลย ห้าตัวก็ไปแล้วนะครับ ชอบทุกตัวคงไม่ไหวนะครับสรุปเลยดีกว่านะครับสรุปดาวเด่นรอบนี้อาจารย์ฟันไว้เลยนะครับตัวที่หนึ่งคือดาวเสาร์
เลขเจ็ดค่ะ
ดาวพุธ
เลขสี่ค่ะ
แถมม้ามืดอีกตัวคือดาวศุกร์ครับ
เลขหกค่ะ
ครับเจ็ดสี่ม้ามืดหกนะครับอ่าเตรียมกระดาษปากกาครับ ถ้าดาวเด่นดาวเสาร์เลขเจ็ดมามีดาวอะไรมาด้วยครับจับคู่
ค่ะเจ็ดมาจับคู่ได้เป็นเจ็ดเก้า เจ็ดสอง เจ็ดสี่ เจ็ดห้า เจ็ดสาม และเจ็ดหกค่ะ
ถ้าดาวพุธเลขสี่ครับ
เลขสี่มาจับคู่ได้เป็นสี่ห้า สี่สาม สี่หก สี่เจ็ด สี่เก้า และสี่สองค่ะ
แล้วดาวม้ามืดเลขหกครับ
เลขหกมานะคะ จับคู่ได้เป็นหกเจ็ด หกเก้า หกสอง หกสี่ หกห้า และหกสามค่ะ
อาจารย์บอกเลยนะสวยทุกตัวนะครับ ใจจริงอาจารย์รักเจ็ดกับหก นะน่ากลัวทั้งคู่เพราะดาวหกเนี่ยดาวศุกร์เนี่ย นะครับแก่ราศีแก่สุดๆแก่องศาไม่ได้แก่ราศีแก่องศาสุดๆส่วนดาวเสาร์ก็ต้นองศาสุดๆหัวกับท้ายแล้วกันท้ายองศากับต้นองศานะครับซึ่งไม่มีดาวใดมาบดมาบังสองตัวนี้สวยมากนะครับแต่อาจารย์ต้องคิดตามสูตรก่อนคือในสูตรของดาวให้ฤกษ์มีเจ็ดกับสี่ นะครับ ในสูตรอื่นอาจารย์มองดูแล้วดาวศุกร์ก็ยังเป็นดาวม้ามืดอาจารย์ถึงทิ้งไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นแล้วเจ็ดกับสี่ต้องมาตัวหนึ่งแน่นอนนะครับอ่าแล้วก็มีอีกตัวที่มีสิทธิ์มาก็คือดาวศุกร์อย่างงามๆนะครับเพราะฉะนั้นดาวศุกร์เลขหกนะครับเพราะฉะนั้นแล้วทิ้งไม่ได้เลย นะครับฟังดีๆครับเจ็ดกับสี่มาตัว สมมติเจ็ดมาตัวไปจับเจ็ดหก บางคนบอกเจ็ดหกไม่สวย <laughs> ส่วนลูกสี่มาสี่ก็ต้องจับเจ็ดหกด้วยอย่าทิ้งกันห้ามทิ้งกันนะครับอ่านะเพราะฉะนั้นสวยงามครับตามท้องเรื่องขอให้ท่านเฮงปังดังรวยสวยส่วนดาวดับใส่ให้แล้วที่เลขปลดหนี้ไปดูกันนะครับ ท้ายนี้อาจารย์ก้อยฝากพิธีครับ
ค่ะ ฝากพิธีดีๆอย่างดาวพฤหัสบดีนะคะ ย้ายราศีนะคะ เอ่อ เราจะจัดกันในวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบห้า นี้นะคะ ท่านใดสนใจมาร่วมพิธีก็เชิญได้ค่ะ ท่านละ ห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท อืม รอบนี้เราก็ จัดในราคามินิน่ารักน่ารักนะคะ อย่าให้พลาดโอกาสดีๆ สำหรับท่านใดอยากจะ เอ่อ เรียกว่าเสริมดวงตัวเองนะคะ จุดเทียนเสริมดวงตัวเองก็เชิญได้นะคะ หกร้อยเก้าสิบเก้า บาทค่ะ
ครับท้ายนี้เราสองคนต้องขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่เทปหน้าครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ